อาจจะฟังดูแล้วเวอร์ไปสักนิด แต่ก็คุณสมบัติของหลายๆคน จะทำให้ทุกคนมีสิทธิ์ยื่นกู้ได้ เพราะ fix รายได้ไว้ต่ำมากๆ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ไม่ส่งเอกสารใดๆด้วย โอนเงินเข้าบัญชีกันเลย แล้วก็รู้ผลไวใน สิบห้า นาที บอกเลยว่าไม่ได้เวอร์เลย เพียงแต่ว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่าน มันก็เป็นคนละเรื่องกันด้วย ฐานรายได้ก็ต่ำๆเลย fix เบื้องต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ แต่ก็เฉพาะพนักงานประจำนะ ส่วนอาชีพอื่นๆ รายได้ต้อง สองหมื่น บาทขึ้นไป อายุก็อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี อายุเนี่ยให้ได้เยอะกว่าที่อื่นนะ ปกติที่อื่นเนี่ยสูงสุดอายุอยู่แค่ หกสิบ ปีแค่นั้น ฉะนั้นเฉพาะบางคนไม่ต้องส่งเอกสารกันเลย แล้วก็รู้ผลเร็วด้วยใน สิบห้า นาที หากคุณอยู่ในเงื่อนไขนี้เชื่อเลยว่าทุกคนกู้ได้ ถ้าคุณรู้วิธี ถ้าคุณดูแล้วคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นในฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสินเชื่อ Express Loan ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นสินเชื่อเงินก้อนโอนเข้าบัญชี ซึ่งก็จะเป็นการคิดดอกเบี้ยทันที ทันทีที่เงินก้อนนั้นเข้ามาในบัญชีของคุณ และคุณก็จ่ายผ่อนเป็นแบบรายเดือน ฉะนั้นแล้วก็ต้องเตือนกันเลยว่า ถ้าเกิดว่าเขาอนุมัติปั๊บ เงินเข้าบัญชีปุ๊บเลยนะ ไม่เหมือนธนาคารอื่นนะ ที่จะต้องยืนยันสินเชื่อก่อน แล้วเงินถึงจะเข้าบัญชี วงเงินก็ให้เยอะนะ สูงสุด หนึ่งจุดห้า ล้าน หรือตามสเต็ปก็ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ปกติดีๆนี่แหละ เลิกผ่อนได้ สิบสองถึงหกสิบ เดือน ถ้ากู้ต่ำกว่า สองหมื่น บาท ส่วนใหญ่ก็ผ่อนได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ เดือนนะ ดอกเบี้ยคิดหมื่นละ เจ็ด บาทต่อวัน หรือก็ราวๆ สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลดต้นลดดอกด้วย ดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นการคิดให้ทุกวันเลยเป็นปกติของสินเชื่อในระบบอยู่แล้ว สมมุติว่ากู้ สามหมื่น คิดดอกเต็มที่เลยที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุดเต็มแม็กเลย หกสิบ เดือน จ่ายเดือนละ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จ่ายครบก็ถือว่าจบเลย แต่ถ้าสมมุติว่ากู้ หนึ่งหมื่น บาทล่ะ ผ่อนสักหนึ่งปี ก็ผ่อนไปเดือนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คิดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณกู้เยอะ ผ่อนนานดอกเบี้ยมันก็เยอะ กู้น้อย ผ่อนสั้นๆ ดอกเบี้ยมันก็น้อย ฉะนั้นก็กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้ไหวนะทุกคน การสมัคร Express Loan ทำได้จากแอป เคลพัท แอปธนาคารที่เขาเอาไว้ดูเงินนี่แหละ หรือจะลงทะเบียนในเว็บไซต์ธนาคารก็ได้นะ รอพนักงานเนี่ยเขาโทรมาหา ไม่มีให้สมัครผ่านไลน์ด้วยนะ ยกเว้น ไลน์ บี เค กสิกร เขาจะอยู่ในแอปไลน์ซึ่งก็ไม่ใช่การสมัครผ่านแชทไลน์ด้วยเหมือนกัน ใครที่สมัครแล้วไม่ผ่านเนี่ยคุณไม่ต้องตกใจนะ รอชิวๆสามเดือนก็สมัครได้ใหม่ กสิกรเนี่ยเขาจะดูภาระหนี้ส่วนใหญ่ ภาระหนี้ก็ต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ใครที่เคยจ่ายล่าช้า คุณก็มาจ่ายปกติต่อเนื่องสักเจ็ดเดือนก่อนจะมาสมัครก็จะดีกว่า ใครที่จะสมัครถ้าเกิดว่าคุณมีบัญชีเงินเดือนหรือว่าเดินบัญชีเงินเดือนกับกสิกรไทย ตั้งแต่เจ็ดเดือนขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องใช้เอกสารรายได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีบัญชีกสิกรล่ะ ก็สมัครได้แค่ว่าอาจจะต้องแนบสลิปเงินเดือนเข้าไป ซึ่งข้อเสียของการที่มันไม่ส่งเอกสาร ส่วนใหญ่ก็คือจะได้วงเงินน้อย ซึ่งหลายคนก็คงจะเคยเจอมาแล้ว ใครไม่มีกสิกรไม่เป็นไรก็แค่ส่งเอกสารเพิ่ม ถึงอย่างไรกสิกรไทยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นธนาคารที่ค่อนข้างสะดวกนะ เขามีสินเชื่อที่เรียกร้องในเรื่องของคุณสมบัติที่ง่ายกว่าที่อื่น ใครอยากจะเก็บเงิน ใครอยากจะหาเงินกู้เอาไว้ใช้จ่ายในอนาคต ลองเปิดใช้กสิกรกันดู เราจะบอกว่าการกู้สินเชื่อไม่ผ่าน ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ธรรมดามากๆ